สวัสดีครับขอต้อนรับไปช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้นะมาช้านิดนึงนะครับผมแต่มี here we go นะครับผมอารอนอันเซลมิโนนะออกไปยืมตัวที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็คิดว่าคานิชูเมกาเนี่ยน่าจะตามมาในไม่ช้านะแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของชัวเปโดนะครับผมอันนี้เนี่ยน่าสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าอะไรดูใจมันได้มากๆเลยจากการย้ายมาที่เชลซีและผลงานดีต่อเนื่องด้วยนะครับผมแล้วก็มีอัปเดตนะสัญญาของมาร์คคูคูเรย่าตอนนี้มีการต่อสัญญาออกไปแล้วเจ้าตัวเผยเองเลยนะครับอ่ะส่วนเนื้อหาเรื่องอื่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกันนะไปเริ่มกันที่ เมื่อคืนก่อนแล้วกันนะโอ้โหคู่เปิดสนามเมื่อคืนคู่คู่แรกของเมื่อคืนนะครับเมื่อวานแล้วกันอาจจะคำว่าเมื่อวานแล้วกันนะฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยเปิดบ้านนะครับผมแล้วรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะทีมที่เพิ่งเปลี่ยนกุนซือมาอย่างโทมัสแฟรงค์แล้วก็แพ้ไปคาบ้านศูนย์ประตูต่อสองเลยนะครับผมได้ประตูจากเอ่อแบรนดอนจอห์นสันใช่ไหมอีกคนนึงจำไม่ได้แต่เป็นความผิดพลาดจากของเจมส์แทฟฟอร์ดอะคนที่แบบเอ้ยตอนแรกก็เอ้ยถ้าได้มาก็ดีเลยมันโอ้โหเมื่อวานแม่งเออชิบหายเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะเป็นฝันร้ายหรือเปล่านะแล้วก็เลยอาจจะต้องทำให้แมนซิตี้เนี่ยเร่งขยับในดีลของดอนนารูม่าก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันเมื่อวานน่ะแมนซิตี้ก็แพ้ไปคาบ้านศูนย์ประตูต่อสองนะครับผมแล้วก็คู่ดึกสุดเนี่ย ที่เมื่อวานตอนไลฟ์เนาะแล้วก็เล่าให้ฟังไปโอ้โหอยากดูฟอร์มมากๆเลยนะตอนแรกๆเนี่ยที่มีลูกที่พลาดไปเมื่อวานอาร์เซนอลเนี่ยก็เปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของลีดส์เนาะแล้วก็ชนะไปห้าประตูต่อศูนย์แล้วก็มีลูกนึงที่ฝั่งของโยเคเรสเนี่ยยิงวืดยิงวืดแล้วก็โหใน Facebook ผมแม่ง ล้อกันเต็มเลยอ่ะเออล้อกันเต็มเลยนะครับผมก็สุดท้ายเนี่ยตัวเองก็ทำสองลูกได้ด้วยนะก่อนหน้านี้ก็บอกโอ้โหทิมเบอร์ยิงได้ทั้งสองลูกโยเคเรสยิงได้แค่ลูกเดียวเองอ่ะสุดท้ายฝั่งของโยเคเรสเนี่ยก็มายิงเป็นทั้งยิงหนึ่งลูกโซโล่ลูกยิงเข้าไปนะครับผมแล้วก็เป็นลูกยิงจุดโทษนะก็ทำให้คว้าก็เลยนะซัดไปเลยสองลูกเมื่อวานสำหรับฝั่งของวิโตโยเคเรสนะครับผมเมื่อวานก็ทำท่านี้ทำท่านี้ท่าดีใจของตัวเองใช่ป่ะแล้วก็โอ้โหเสยผมเสยผมเสยผมอะไรผมก็ไม่มีให้เสยด้วยคุณเนี่ย <laughs> ก็ ทำให้อาร์เซนอล เมื่อวานยิงเยอะมากนะครับผมยิงเยอะนะก็ตอนนี้เนี่ยเป็นบวกหกนะครับผมเมื่อวานเนี่ยซัดไปห้าลูกใช่ไหมแล้วก็เลยทำให้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในตอนนี้นะแล้วก็มีท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมตามมาเป็นอันดับสองแล้วก็เชลซีอยู่อันดับที่สามเดี๋ยวต้องไปรอดูกันว่าฝั่งของลิเวอร์พูลที่จะแข่งวันจันทร์เนี่ยผลงานจะเป็นยังไงด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เชลซีก็ยังพูดได้ว่าอยู่หัวตารางแล้วนะครับผมเมื่อวันก่อนเนี่ยได้อยู่สั้นๆอยู่สั้นๆก็อยู่เป็นจ่าฝูงแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้จากเรื่องของเมื่อวานเนี่ยผ่านไปนะทีนี้ ไปพูดถึงบทสัมภาษณ์ของชูอัลเปโดกันหน่อยแล้วกันนะหลังจากที่ย้ายมาแล้วก็โหทำผลงานได้ดีมากๆมีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจด้วยนะครับผมมีการพูดถึงว่ายังไงเขาบอกว่า เอาในเกมเมื่อวานก่อนเลยนะเขาบอกว่าเราเนี่ยเริ่มต้นด้วยการตามหลังก่อนไปหนึ่งประตูนะแต่วันนี้เนี่ยเราก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยจนสามารถคว้าชัยชนะได้นะผมเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยรู้ถึงพลังของพวกเราเองตอนที่เริ่มเกมสิ่งแรกที่เราคิดคือการคว้าชัยชนะเราเนี่ยมีพลังมากมายล้นเหลือในทีมเลยนะวันนี้โคล พาลเมอร์ไม่ได้ลงเล่นแต่เราเนี่ยก็ใช้เอเซบาลนะครับผมและเขาก็แสดงคุณภาพของเขาออกมามันดีมากนะที่มีทีมแบบนี้ เขาบอกอีกนะบอกว่ากับผู้เล่นหลายคนที่ยิงประตูได้ในวันนี้เนี่ยมันช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทีมโดยรวมเลยนะความมั่นใจนั้นเนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยก้าวต่อไปได้การมีชัยชนะในเกมเยือนนัดแรกเป็นสิ่งสำคัญเลยสำหรับเรา มันช่วยเตรียมความพร้อมสำหรับเกมอื่นๆ คุณไม่มีทางรู้หรอกนะว่าอาจจะตามหลัง หนึ่งศูนย์ แต่ถ้าคุณมีความมั่นใจ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนเกมกลับมาได้ เขาบอกว่าหลังจากที่ย้ายมานะก็มีโอ้โหอยากจะดำเนินรอยตามนะครับผมกับฝั่งของแข้งบราซิลรายอื่นนะฝั่งของชาเปโดเนี่ยบอกว่า มีแข้งแซมบ้าบราซิลหลายคนเนี่ยมาที่นี่นะและสร้างประวัติศาสตร์แต่สำหรับผมเนี่ยมันเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางนี้เท่านั้นเอง ผมเนี่ยเฝ้ารอมานานเลยนะจะได้มาร่วมทีมใหญ่เป็นเวลานานเลยดังนั้นผมจึงมาด้วยพลังงานที่มันเยอะมากๆเพื่อจะคว้าโอกาสนี้ผมอยากพยายามและแสดงคุณภาพของตัวเองเนี่ยในเกมและวันนี้ผมก็มีความสุขที่ยิงประตูได้และทำได้อีกสองแอสซิสต์ ผมเนี่ยมาจากบราซิลนะและความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับแฟนบอลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆแน่นอนนะว่าเราเนี่ยจะพยายามทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำให้พวกเขาเนี่ยมีความสุขผมเนี่ยมีความสุขมากที่ได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลและแสดงให้พวกเขาเห็นถึงคุณภาพของเราด้วยเหมือนกันเออก็ ขอทุ่มเทเพื่อสโมสรแล้วก็แฟนบอลขอซื้อใจแฟนบอลเออประมาณนี้นะก็จะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละจากการที่ได้รับโอกาสมานะจากการที่ย้ายมาเล่นทีมใหญ่นะครับผมอ่ะก็เพราะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าในซีซั่นนี้เนี่ยผลงานของโชเปโดเนี่ยจะโดดเด่นไปอีกมากน้อยแค่ไหนนะครับผมให้กำลังใจน้องไปด้วยกันนะอ่ะโอเค และทีนี้ล่ะเอาไปอัปเดตกันหน่อยนะครับผมเรื่องของสองคนนี้เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะว่าฝั่งของดอร์ทมุนด์เนี่ยอยากจะเหมาสองเลยนะฝั่งของคานิชูเมกาด้วยแล้วก็ฝั่งของอารอนอาเซมิโนด้วยนะครับผมเปิดมาก่อนเลย รายงานจากแพทริกแบเกอร์ของสกายเยอรมนีเนี่ยบอกว่าตอนนี้ระหว่างเชลซีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยมีการเจรจากันอยู่นะเกี่ยวกับคานิชูเมกาแล้วก็อารอนอาเซมิโนซึ่งมีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก ผู้บริหารของดอร์ทมุนด์เนี่ยอย่างเซบาสเตียนเคลนะครับผมแล้วก็ลาสริเคนนะได้เดินทางมาที่อังกฤษนะเพื่อจะเจรจาและตอนนี้เนี่ยได้กลับเยอรมันไปแล้วเพื่อจะเตรียมเกมในวันนี้เขาบอกว่าแพ็กเกจดีลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโรพร้อมจะส่วนแบ่งจากการขายให้กับเชลซีชูเมกาเนี่ยจะเป็นการย้ายแบบขายขาดอันเซมิโนนะจะเป็นการยืมนะครับผมแต่ไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะ ทีนี้เนี่ยถ้าดอร์ทมุนด์เนี่ยมีการแบบถ้าสมมติไม่พลาดนะถ้าสมมติพลาดตัวอันเซลมิโนไปเนี่ยเขาก็เล็งชาลีเครสเวลของตูลงไว้ด้วยเหมือนกันอยู่ใน list เป้าหมายในกรณีที่ว่าฝั่งของอันเซลมิโนเนี่ยมีปัญหาดีลไม่เกิดขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกนะรายงานจากโรมาโน่เนี่ยบอกว่าบูรุเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยมั่นใจนะว่าจะปิดดีลคานิชูเมกาและอารอนอันเซลมิโนได้ภายในวันจันทร์นี้ค่าตัวของชูเมกายืนยันแล้วตั้งแต่วันศุกร์นะอยู่ที่มัน ยี่สิบ ล้านยูโรรวม add-on ส่วนอันเซลมิโนเนี่ยจะเป็นการยืมตัวแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาด แล้วโรมาโน่ก็มาเลยนะครับผมปุ้ม here we go นะอารอนอันเซลมิโนย้ายจากเชลซีไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ here we go ดีลเนี่ยตกลงกันเรียบร้อยแล้วในรูปแบบการยืมตัวโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดอารอนอันเซลมิโนเนี่ยจะกลับมาที่เชลซีในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ดอร์ทมุนด์เนี่ยจะรับผิดชอบค่าเหนื่อยเต็มจำนวนนะและคาดหวังว่าต่อไปเนี่ยจะปิดดีลคานิชูเมกาเป็นการย้ายทีมแบบถาวรเป็นรายต่อไปซึ่งเกือบจะเสร็จสิ้นแล้วด้วยเหมือนกันในดีลนี้ ฝั่งของฟลอเรียนเพเทนเบิร์กนะครับผมก็มารวบเลยนะเขาบอกว่าอาร์เจมิโนและชูเมกาเนี่ยไปดอร์ทมุนด์ดีลเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บรรลุข้อตกลงนะระหว่างเชลซีนะครับผมอย่างสมบูรณ์แล้วหลังจากที่มีการตกลงปากเปล่ากับนักเตะทั้งสองคนมาก่อนหน้านี้คาดว่าพวกเขาเนี่ยจะบินไปที่ดอร์ทมุนด์พร้อมกันเลยนะชูเมกาจะย้ายร่วมทีมแบบถาวรส่วนอาร์เซมิโนเนี่ยจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวไม่มีออปชั่นซื้อขาดแพ็กเกจรวมของทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าล้านยูโรนะ ก็คืออาจจะมีค่าละค่ายืมให้ประมาณห้าล้านยูโรแล้วก็ค่าตัวของชูเมกาเนี่ยรวมแพ็กเกจทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณที่ยี่สิบล้านยูโรนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ตอนนี้เนี่ยมีมีแค่ here we go ของของฝั่งอันเซลมิโนก่อนคิดว่า เผลอๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็น่าจะมี here we go ตามมาเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็มาจริงๆด้วยโอ้โหนี่สดๆเลยนะตอนนี้กำลังที่กำลังอัดคลิปอยู่นะครับผมฝั่งของโรมาโนมาเลยนะนี่ไม่ต้องรอนานไม่ต้องรอนานนี่นะครับผม here we go แล้วนะคานิชูเมกาย้ายไปบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะดีลเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วตาม plan ที่วางไว้เชลซีเนี่ยจะได้เงินเราประมาณเนี่ยยี่สิบห้าล้านยูโรรวม add-on นะแล้วก็จะเป็นการจ่ายนะครับผมการขายครั้งต่อไปนะที่หนักมากๆเลยนะอันนี้เป็นใจความสำคัญของดีลเลยและอารอนเซลมิโนจะไปแบบยืมตัวนะอย่างที่บอกไปแล้วก็ชูเมกาจะเป็นการย้ายแบบถาวรและจะมีการตรวจร่างกายภายในวันจันทร์นี้ด้วยเหมือนกันโอ้โหสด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 ๆตอนนี้เลยนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะทั้งอันเซลมิโนแล้วก็ฝั่งของตัวคานิชูเมกาที่เพิ่ง here we go ไปจังๆนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเค ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมข้ามไปพูดถึงคนนี้หน่อยนะกับฝั่งของไทลิกจอร์ดนะครับผมรายงานจากฟาบิโซมาโนนะบอกว่าโรม่าเนี่ยได้สอบถามถึงเงื่อนไขนะครับผมของไทลิกจอร์ดนะหลังจากที่มีการติดต่อครั้งแรกตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกตำแหน่งปีกซ้ายนะจากเจดอนซานโชนะครับผมยังไม่เปิดทางในการย้ายทีมปีกเชลซีรายนี้เนี่ยอยู่ในลิสต์เป้าหมายของโรม่านะเช่นเดียวกันกับอาร์เบลไลป์ซิกและหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกยังคงให้ความสนใจเป็นอย่างมากด้วยเหมือนกัน ก็ ก็น่าจะเป็นต้องรอดูว่าจะเป็นขายขาดหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าเชลซีก็คงไม่อยากจะขายแต่ถ้าสมมติน้องมันแบบเฮ้ยขอย้ายขาดไปเลยดีกว่าถึงตอนนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ารูปแบบของการย้ายจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมรายงานจากนิซ่าคิเซล่าของ บี บี ซี นะบอกว่ามาร์คคูคูเรย่ากองหลังของเชลซียืนยันแล้วนะว่าสัญญาใหม่ของเขาเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วนักเตะวัยยี่สิบเจ็ดปีลงเล่นให้กับเชลซีนะครับผมในเกมที่ชนะเวสต์แฮมห้าประตูต่อหนึ่งท่ามกลางข่าวลือก่อนเกมเนี่ยว่าเขาจะได้ต่อสัญญาใหม่ด้วยเงื่อนไขที่ดีกว่าหรือเปล่าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับสัญญาใหม่ของคูเรย่าซึ่งสัญญาเดิมเนี่ยจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่เมื่อถูกสื่อสเปนถามที่ลอนดอนนะครับผมฝั่งของคูคูเรย่าเนี่ยก็บอกว่า ใช่เสร็จสิ้นเราเรียบร้อยนะเราเนี่ยปิดดีลกันไปแล้วนะทำการเซ็นอะไรกันไปแล้วเรียบร้อยผมเนี่ยมีความสุขมากสโมสรให้ความมั่นใจและผมก็มีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่และหวังว่าปีนี้มันจะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมนะ เอาสถิติมาเล่าให้ฟังฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยคูคูเรย่าทำไปทั้งหมดเจ็ดประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ในทุกรายการขณะที่เชลซีเนี่ยคว้าแชมป์คลับเวิลด์คัพและคอนเฟอเรนซ์ลีกพร้อมเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการจบอันดับที่สี่ในพรีเมียร์ลีกขณะเดียวกันหลังชัยชนะในเกมลอนดอนดาร์บี้นะครับผมเทรเวอร์ชาโลบานะกองหลังเพื่อนร่วมทีมเนี่ยกล่าวว่าเชลซีมีทีมที่แข็งแกร่งพอจะลุ้นถ้วยใหญ่ได้เลยนะแล้วเขาบอกว่าผมเนี่ยคิดว่าแน่นอนนะการมีทีมที่แข็งแกร่งแบบนี้ทั้งแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกในหลายตำแหน่งเนี่ยทุกคนมีบทบาทสำคัญในการประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ด้วยเออก็อาจจะให้เครดิตมาร์คคูคูเรย่าในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการแล้วกันนะคูคูเรย่าเนี่ยบอกเองเลยนะว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับผมก็อยู่กันไปยาวๆแล้วกันเดี๋ยวถ้ามี detail รายละเอียดว่าต่อสัญญากันไปถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปอ่ะเมื่อกี้เนี่ยพูดว่าอาร์เซนอลเนี่ยชนะลีดไปใช่ไหมแล้วตอนที่ก่อนที่จะเริ่มเกมเนี่ยฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็มีการเปิดตัวนะครับผมเอเลเบซี่เอเซ่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เมื่อวานเนี่ยมีการเปิดตัวกันว่าจะใส่เบอร์สิบด้วยแล้ววันมีการลงไปในสนามนะครับผมแบบทักทายแฟนๆด้วยนะเอาเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเอเซ่เนี่ยในเกมต่อไปจะได้ลงเลยหรือเปล่าและจะได้เล่นในตำแหน่งไหนจะเล่นปีกซ้ายแทนมาร์ติเนลลี่ไปเลยไหมเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ โอเคไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมเอาใจแฟนของ แมนยูหน่อยแล้วกันนะกับโกใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะรายงานจากเบนเจคอบนะครับผมบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยในช่วงบ่ายวันนี้นะได้เดินหน้าเจรจากับ Royal Antwerp นะครับผมเพื่อจะคว้าตัวเซนเนอร์ราเมนโดยมีการพูดคุยเรื่องค่าตัวอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดล้านปอนด์การเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรแล้วก็ตัวนักเตะนะครับผมได้ทำการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันพฤหัสนี้นะแล้วก็กำลังเดินหน้ากันอย่างรวดเร็วดีลนี้กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าด้วยเหมือนกันเออเอาก็เดี๋ยวรอดูนะว่าเซนเนอร์ราเมนนะครับผมจะได้ย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ของแมนยูเลยหรือเปล่าแล้วก็จะมี here we go อะไรยังไงเมื่อไหร่นะกับผู้รักษาประตูวัยยี่สิบสามปีรายนี้ชาวเบลเยียมนะครับผมอ้าวรอติดตามกันแล้วกันนะเอาใจช่วยแฟนผีให้ได้โกใหม่แล้วกันนะครับโอเคอ่ะแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นให้ข่าววันนี้นะครับผมโอ้โหเปลี่ยนแทบไม่ทันเลย here we go คู่เลยนะครับผมทั้งอาเซมิโน่นะแล้วก็ชูเมกาย้ายไปที่ดอร์ทมุนด์แล้วเรียบร้อยนะคิดเห็นยังไงลองแชร์มาดูแล้วก็ฝั่งของบทสัมภาษณ์ชัวเปโดคิดว่าเป็นไงได้ใจไหมได้ใจหรือไม่ได้ใจยังไงลองแชร์มาดูนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายมาคูเรยะปิดดิวนะครับผมต่อสัญญาใหม่กับที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังนะครับผมคิดเห็นคลิปวันนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมหลายคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ